อ่ะ <coughs> นะบ่ายนี้ก็จะ สอนเรื่อง อิริยาบถบับนะซึ่งเป็นสติปัฏฐาน สี่อย่างหนึ่งนะจริงๆแล้ว ในเรื่องของอิริยาบถเนี่ย มีสองลักษณะเป็นอิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอน แต่พออิริยาบถย่อยเนี่ย เรียกว่าสัมปชัญญะ ตรงนี้คนเข้าใจผิดกันเยอะนะคิดว่าสัมปชัญญะคือสติจริงไม่ใช่ สัมปชัญญะหมายถึงว่าอิริยาบถที่เป็นความรู้สึกทั่วพร้อมในขณะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยแต่มันย่อยลงไปเนี่ยเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำเนี่ยก็ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยสัมปชัญญะมันอันเดียวกันพระเจ้าแยกออกไป ท่านพระเจ้าสอนอันใหญ่ก่อน พออันใหญ่ได้แล้วใช่ไหมทีนี้เอื้อมมือไปหยิบแก้ว อะไรอะคู้ตัวเอี้ยวตัวหยิบบาตร หยิบจีวรอย่างเงี้ยในทางพระนะให้รู้สึกตัวตลอดทีนี้มันก็จะเป็นไงสัมปชัญญะจริงๆสัมปชัญญะแปลว่าสติที่ต่อเนื่องเป็นวงกลม วงกลมไม่ขาดสาย หลวงปู่ชาถึงบอกว่า เมื่อสติต่อเนื่องวงกลมไม่ขาดสายก็จะเกิดสภาวะน้ำไหลนิ่ง ถ้าบอกเหมือนกาน้ำ น่าเปรียบเทียบนะเหมือนกาน้ำหยดน้ำลงมาต้อมหายต้อมหายนี่คือสติ แต่มันสติขาด ขาด หายหายแต่พอเราหยดต่อเนื่องใช่ไหมต่อเนื่องต่อเนื่องน้ำก็ ไม่ขาดสายแล้วต่อเนื่องสติต่อเนื่องปั๊บเกิดสภาวะน้ำไหลนิ่งจะแยกจิตออกจากอารมณ์ไม่เห็นเลย เนี่ยการรู้ตัวว่าทำโน่นนี่นั่นอยู่ กับรู้สึกตัวที่เป็นสตินี่ต่างกันนะ อย่างแรกในเป็นเพียงความระลึกได้ ในลักษณะจำได้หมายรู้สัญญาขันธ์อาจเป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง อย่างหลังจึงเป็นสติมีลักษณะตื่นรู้อยู่กับที่เบิกบานอยู่ในตัว ส่วนอารมณ์ก็เคลื่อนไหวอยู่รอบๆเหมือนเวลาง่วงก็รู้ตัวว่าง่วง แต่ก็ยังง่วงอยู่ แต่ถ้าเป็นสติขึ้นมามันจะออกจากความง่วงมาอยู่กับความรู้สึกตัว ใครที่ง่วงอยู่ตอนนี้ลองหายใจเข้าลึกๆมาอยู่ความรู้สึกตัว ความง่วงจะ ถูกผลักออกไป อย่างเบาๆเบาๆมันจะวิ่งวนอยู่รอบๆไอ้ความง่วง แต่พอสติอ่อนมันก็จะกลับไปดูดอีกถูกความง่วงจริงๆจิตก็ถูกดูดกลับอยู่ความง่วงอีกไปสู่ไอ้ความง่วงทีนั้นมิถะอีกมันก็ง่วงอีกถ้าสู้กับมันได้สักพักเนี่ย พอผละมาได้เนี่ยมันจะตื่นรู้แล้วก็สว่าง ไอ้ความง่วงก็จะ ดับไปอย่างเวลาอาจารย์นอนเนี่ยเวลาง่วงเวลาล้มตัวลงนอนเนี่ย ตอนล้มตัวลงนอนในง่วง แต่พอจิตเข้าสมาธิได้จิตสว่าง มันก็ตื่นรู้ขึ้นมาความง่วงก็หายไปก็นอนด้วยความตื่นรู้ นอนด้วยสติอย่างที่พระเจ้าสอน เอาไปใช้นะเวลานอนอ่ะอย่านอนแบบขาดขาดเกินเกิน อย่านอนให้เสียเที่ยว ถ้าตายไปในขณะเนี่ยพิจารณากายบ้างหายใจเข้ารู้สึกตัวพร้อมบ้าง ไม่ไปอบายภูมิ ขึ้นสวรรค์1,000,000% 1,000,000% เนี่ยหากไม่รู้จักสติอย่างถ่องแท้แล้วไปหลงการรู้ตัวว่ากำลังทำโน่นนี่นั่นอยู่เป็นสติปฏิบัติธรรมอยู่100 ปีก็ไม่มีวันเห็นธรรมพบธรรม พบพุทธะเลยเพราะพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันหมายถึงสตินั่นเอง อย่างหลายวันก่อนก็มีลูกศิษย์ที่เป็นเด็กคนหนึ่ง อายุ 15-16 ปีนะก็ส่งคลิปมาให้ดูแล้วก็ขำ ก็มีแม่ชีสอนธรรมะ สอนธรรมะ สอนสติ สอนการล้างจาน เอื้อมมือก็รู้ว่าเอื้อม หยิบสกอตไบรท์ก็รู้ว่าหยิบ รู้ว่าหยิบหยิบจานก็รู้ว่าหยิบขณะล้างก็รู้ว่ากำลังล้าง นี่ไม่ใช่สติเลย นี่ไม่ใช่สติเลยนี่คือสัญญาขันธ์ล้วนๆ หยิบจาน ไปเอาอากัปกิริยาตอนที่ไปหยิบ ตอนที่เอื้อมมือหยิบสกอตไบรท์กำลังขัดอยู่ ให้รู้ว่ากำลังขัดเด็กก็รู้ว่านี่คือกำลังขัดแล้วก็เข้าใจนี่คือสติ แต่จิตก็สงบได้นะเพราะจิตไปอยู่เอาอาการมาเป็นอารมณ์ แต่มันเป็นสมถะ ที่ลึกซึ้งมาก แล้วพอจิตมันสงบมันรวมเรื่องต่างขึ้นมาก็คิดว่าบรรลุธรรม พลาดอย่างมาก พลาดอย่างมาก ตรงนี้เป็นอาการไปจับเอาอาการมาเป็นอารมณ์ อาการนี้เป็นอารมณ์ได้นะที่สระบุรีมีหมอคนหนึ่ง บอกท่านไปหาเขาไปรักษากับเขานะเขาเป็นนักปฏิบัติธรรม แต่เขาสายสมถะสายฤทธิ์ เขาบอกว่าท่านเดี๋ยวผมจะ ทำฌานให้ดูทำสมาธิให้ดูด้วยการกระดิกเท้า เขาก็กระดิกเท้านะกระดิกเท้าสักพักจิตเขารวมเลยนะฟึบ เอาอาการที่กระดิกเท้าเนี่ย มาเป็นอารมณ์ กระดิกเท้า เรารู้เลยอ้อ เอาอาการมาเป็นอารมณ์ในการเดินต่างๆถ้าไปจับอาการนะ เป็นอารมณ์เนี่ย ไม่ใช่สติ ไม่ใช่สติเลย นะสติคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม นะคือความพร้อม เนี่ยต้องเข้าใจนะไม่งั้นปฏิบัติอยู่100 ปีก็ไม่มีวันพบธรรม เราต้องทิ้งความรู้เดิมแล้วก็จะปฏิบัติธรรมให้เมื่อถึงจริงก็ต้องเดินให้ถูกทาง ถูกทาง เราจะสอนกลุยทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งภาพสุดท้าย เข้าใจสติแล้วนะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เนี่ย เอาภาพตัดไปนะภาพตัดไป อีกอันนึงที่หลงกันเยอะมากนะ มองเห็นไหมขยายนิดนึงก็ได้ รู้ว่างๆก็เป็นเพียงอารมณ์อย่างหนึ่ง บางสำนักก็จะสอนให้รู้ว่างๆรู้เบาๆเป็นเพียงอารมณ์อารมณ์ว่างอารมณ์เบาอารมณ์เบาก็คืออารมณ์สุขเวทนา ไม่ใช่สติไม่ใช่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมยึดหลงเอาความว่างมาเป็นอารมณ์ เป็นรูปฌานนะความจริงแล้วเนี่ย อะไรเขียนไว้นะเป็นอรูปฌานอย่างหนึ่งอากาสานัญจายตนะ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอรูปพรหม อากาสานัญจายตนะภูมิ ไม่อาจไปพระนิพพานได้เลยเนี่ย หลงอารมณ์ว่าง ว่างๆเนี่ย ไปจับความว่างเป็นอารมณ์ว่างแบบอากาศอากาศไม่มีอะไรว่างๆไม่ใช่สติ ไม่ใช่สติ อีกอันหนึ่ง รู้เบาๆนี่ก็สอนกันเยอะรู้เบาๆเนี่ย เห็นไหม รู้เบาๆ รู้เบาๆกับรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่ต่างกัน รู้เบาๆก็เป็นเพียงอารมณ์ความรู้สึกอย่างหนึ่งเรียกว่าเวทนา รู้เบาอยู่นาน100 ปีก็ไม่บรรลุธรรมนะ ทีนี้ก็มีหลวงพ่อรูปหนึ่ง นี่ก็ติดตามอาจารย์มานาน เจริญพร เปลี่ยนภาพนิดนึง โอเค โปรดอธิบายขยายความของคำว่าสติสัมปชัญญะและความรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้เฉยๆรู้กลางๆไม่ได้รู้ลม รู้เวทนาให้ด้วยเพราะแยกแยะไม่ออกขอขอบคุณอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยสาธุ นี่ได้เป็น FC หลวงพ่ออายุมากแล้ว70 กว่า นิมนต์เราเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เชิญเราไปหาที่วัดหลายครั้งยังมีโอกาสได้ไปแต่ต้องไปซะหน่อย <laughs> แต่ท่านก็ไม่กล้าให้ไปพบที่วัด ท่านบอกเดี๋ยวเจ้าว่าจะหมั่นไส้ให้เราไปสอนธรรมะท่านอะไรก็ได้ท่านจะขอนัดข้างนอกนัดข้างนอก จะมีธรรมะจะปรึกษาเรียนถามอะไรเงี้ย แล้วก็ตอบว่า สติกับความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ความรู้สึกกลางๆคืออันเดียวกัน อันเดียวกันเมื่อสติหรือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมต่อเนื่องไม่ขาดสายทุกอิริยาบถจึงเรียกว่าสัมปชัญญะ ต่อไป มีอีกนะขยับไป เน้นความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ขอเปลี่ยนภาพ จิต เดี๋ยวนะอีกภาพหนึ่งที่มีพระนั่งนะฮะ อันนี้ทีหลัง มีพระนั่งไหมใช่ใช่ จะให้ดูว่า ไอ้สติไอ้ตัวรู้ความรู้สึกทั่วพร้อมทำให้เกิดสมาธิได้ยังไง ภาพที่มีพระนะ โอเค มองเห็นไหมข้างหน้ามองเห็น ข้างหลังเห็นไหมไม่เห็นนะขยายหน่อยก็ได้ขยายหน่อย อ่านได้ฟัง <coughs> จิตที่อยู่กับสติหรือตัวรู้ร่องรู้ได้จะเกิดสมาธิสามระดับ หนึ่งคณิกะสมาธิ จิตตั้งมั่นอยู่ขณะหนึ่งแล้วก็แวบวิ่งกลับไปเสวยอารมณ์ อุปจารสมาธิ ตั้งมั่นอยู่ได้นานมากขึ้นนะในเปรียบเทียบกับสมาธิที่เป็นฌาน แต่ของเราเนี่ยเป็นโลกุตตระฌาน จนจิตเกือบถึงความตั้งมั่นแบบอัปปนาสมาธิแต่จิตยังไม่ขาดจากอารมณ์นิวรณ์เนี่ย ระหว่างนี้มันก็เกิดปิติได้นะแต่ที่บางคนเกิดขนลุกบ้างตัวพองบ้างตัวเบาบ้าง ซาบซ่านบ้างอะไรบ้างแต่มันยังไม่ได้แน่วแน่ อันที่สามคืออัปปนาสมาธิ จิตตั้งมั่นเป็นกลางขาดจากเวทนาอันนี้ขาดนะ ขาดออกมาหลุดออกมา ขาดจากอารมณ์นิวรณ์ทั้งปวงจึงไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์นิวรณ์ น้อยใหญ่ที่มากระทบอัปปนาสมาธิจะมีองค์ฌานครบและเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโลกุตตรฌาน ก็จะมีอารมณ์มีวิตกมีสติประกอบอยู่ในนั้นมีปีติมีสุขสุขนี่คือ ผรณาปิติมันจะซาบซ่านอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็จิตเป็นหนึ่ง เอกคตาจิตอัปปนาสมาธินะ ของเราเนี่ยยังไม่ต้องถึงตรงนั้นก็ได้เอาแค่ คณิกะอุปจาระนะ ให้มันตั้งมั่นให้มากๆพอมันตั้งมั่นได้ที่มันจะขาดจากเวทนาขาด หลุดจากโลกออกมาหลุดจากขันธ์ ตรงนั้นแหละจะบรรลุธรรม เห็นไหมอานุภาพของตัวรู้ ภาพเมื่อกี้ก็ได้ กลับไปภาพเมื่อกี้ก็ได้ที่มีเด็กและมีดอกบัว ใช่ไหม มีเด็กแล้วก็มีดอกบัว อ๋อภาพเด็กอยู่ข้างล่าง ไม่เป็นไร ภาพเด็กนี่เหมือนในไข่วัดเจดีย์ใหญ่เลยนะ เสียดายไม่เห็น <laughs> เขาไม่เรียกไอ้ไข่ก็เรียกนักไข่ แล้วแต่จะเรียก ได้เห็นไหมข้างหลังมองเห็นไหม ไม่เห็นได้อ่านให้ฟังนะ สติหรือว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี้แม้จะมีพูดหรือสอนกันมากมายสอนกันเยอะนะ ความรู้สึกตัวพร้อม แต่น้อยคนที่จะรู้จักจริงเห็นไหมอย่างที่บอกแม่ชีที่สอนในสำนักเขาอะ ส่วนใหญ่ก็จะหลงไปว่าการรู้ว่าทำโน่นนี่นั่นอยู่นี่แหละคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ซึ่งความจริงแล้วยังไม่ใช่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่างแท้จริง เป็นเพียงการระลึกได้ในลักษณะสัญญาขันธ์เท่านั้นเอง ไม่ดับไม่ดับ แบตหมดบ้าง สาธุสาธุ มันแบตไม่หมดหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อได้ได้สาธุ หรือว่ามารทำงาน อย่างบางคนเนี่ยเมื่อกี้ไลน์มา กำลังจะมาโยพุทธท้องเสียอาหารเป็นพิษกระทันหันเวลาจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยสังเกตดู มันจะมีเหตุไม่ให้เรามา เรียกว่ามารอย่างหนึ่ง มารเขาก็เจตนาดีนะเขาไม่อยากให้เราตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรมในศาสนาพระสมณโคดม อยากให้บรรลุธรรมในศาสนาของเขา เขากลัวว่า พระสมณโคดมนะจะพาคนไปนิพพานหมดไม่เหลือใครไม่เหลือใครเขาสอน เขาเป็นพระโพธิสัตว์นะ โพธิสัตว์ เขามีจริงนะมีจริง หลวงพ่อเรารูปหนึ่งอาจจะบวชนะท่านเล่าให้ฟัง บอกว่าจะบวชท่านนั้นแหละโอ้โห ท่านเล่าให้ฟังนะว่า เท่ายักษ์อ่ะเป็นเงาตะคุ่ม เดินตามอยู่ 4-5 วัน 6 วัน ไปป้ารถเมล์ก็ยืนเห็นอยู่คนเดียวนะเขาตั้งใจเห็นอยู่คนเดียว ก็กลัวเหมือนกันนะแต่ตัดใจละตัดใจพอวันที่บวชก็ยังมานะแต่พอออกจากบวชหายไปเลย หายไป เลย อ่ะ มาดูการเดินจงกรมที่ถูกต้อง การเดินจงกรมที่ถูกต้องนะ <coughs> ข้างหลังก็ไม่เห็นเนาะอ่านให้ฟัง วิธีการเดินนะ เดินจงกรมที่ถูกต้องเนี่ย ก็คือเดินพิจารณากายไปเมื่อเช้าแทนที่เราจะนั่ง เราเดินพิจารณา ไปกลับ ผมรอบหนึ่งขนรอบหนึ่งได้ตั้ง32รอบ 32 รอบนี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรไหม เคยเดินจนกระทั่งเห็นผมเนี่ยร่วงจากหัวเนี่ยลงไปเป็นดินเห็นในสมาธินะ ขณะตาเปิดเนี่ย สมาธิเกิดได้นะ คนเข้าใจว่าสมาธิจะเกิดต่อเมื่อหลับตา จริงๆไม่ใช่สมาธิอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจ พอใจเป็นสมาธิมันก็เห็นสภาพตามความเป็นจริงได้ก็แล้วตอนนั้นกำลังเดินอยู่ที่บ้าน ที่ต่างจังหวัดเดินพิจารณากายไปกลับไปกลับพอจิตเป็นสมาธิเห็นผมร่วงลงไปบนดินเลยนะบนดิน จิตสว่างจ้าเลย ร่วงไปบนดิน เดินพิจารณาอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดด้วยสติรู้เท่าทันอารมณ์ ให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นความเสื่อมดับในทุกอารมณ์ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนี่อันที่สามเนี่ยเดินด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อม หรือความรู้สึกที่เป็นกลางๆรู้อยู่กับที่ ให้ยืนอยู่ต้นทางจงกรม หายใจเข้าลึกๆ3 ครั้ง ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมานะ รักษาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไว้และย่างเท้าก้าวเดินไม่ต้องบริกรรมคำภาวนาใดๆเมื่อความรู้สึกตัวทั่วพร้อมหายไปให้หยุดและหายใจเข้าลึกๆ3 ครั้ง ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาใหม่ แล้วจึงค่อยเดินรักษาความรู้สึกตัวนั้นไว้ หากความรู้สึกตัวนั้น หายไปอีกก็ให้หยุดทำเช่นเดิมทำเช่นนี้จนสุดทางเดินจงกรม แล้วจึงทำตามข้อกอไก่ถึงข้อควายใหม่ หากทำได้ไม่นานจิตจะเปลี่ยนจากที่อยู่เดิมคืออารมณ์ ต่างๆมาอยู่กับสติได้ในที่สุด วันใดจิตตั้งมั่นอยู่กับสติได้ วันนั้นจะเกิดสัมมาสมาธิในมรรคมีองค์แปดจะรู้เห็นธรรมได้ในวันนั้นเอง ข้อความนี้เราเขียนไว้นานมากนะเขียนไว้นานมาก ธรรมเราไม่เคยขัดแย้งกัน ตั้งแต่เห็นธรรมแล้วก็เขียนหนังสือ ลงรอยเป็นเนื้อเดียวกัน ข้อความนี้ก็ยังทันสมัยอยู่ไม่เคยมาคิดเปลี่ยนแปลง มีลูกศิษย์คนหนึ่งไปถามหลวงตารุ่นหนึ่งว่าตอนนั้นเราธรรมะไปลงแล้วกลุ่มนั้นก็มีคนธรรมะไปลงหลายคน ลูกศิษย์คนนี้ก็ถามว่า ควรจะฟังธรรมใคร หลวงตาท่านก็ว่าให้ฟังธรรมท่านทรงกลด ธรรมท่านมั่นคง ใช้คำว่าอะไรประมาณนี้มั่นคงแล้ว มั่นคง ไม่ออกนอกลู่นอกทางประมาณนี้นะ อ่ะเดินจงกรมกันเป็นไหมตอนนี้เดี๋ยวจะเดินให้ดูนิดนึง เราที่บ้านเราอ่ะเรากำหนด ทางเดินจงกรมไว้สัก 4-5 เมตรไม่เป็นไร <laughs> นะ สมมติ ไปถึงตรงนั้นประมาณ5 เมตรนะเนี่ยเรายืน เนี่ย กำหนดสัก4 เมตร5 เมตรแล้วก็ทำเป็นทางเดินจงกรมนะแต่ของครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างเราไปอยู่ในป่า กุฏิที่ท่านทำไว้เนี่ยโอ้ทางเดินจงกรมยาวเลย ต้องจุดเทียนหลายเล่มเทียน ไม่งั้นมืดจุดเทียน แต่เอาแค่ 4-5 เมตรก็ใช้ได้ละพระเจ้าพิมพิสารน่ะ โดถูกจำคุกพระเจ้าชาติศัตรูจำคุกอ่ะท่านก็ใช้ ในคุกอ่ะ เดินจงกรม คิดดูในคุกกว้างเท่าไหร่ท่านก็เดินได้ เนี่ยหายใจเข้าลึกๆเหมือนเดิม ทุกคนทำตามนึกภาพว่าตัวเองกำลังเดินจงกรมก็ได้นึกภาพหายใจเข้าลึกๆเนี่ยอาจารย์จะรู้สึกตัวจริงความรู้สึกตัวอาจารย์มันมั่นคงแล้วเป็นสมาธิอยู่แล้ว แต่สมมติว่าเรายังไม่รู้จักแล้วก็หายใจเข้า หายใจเข้า มันก็จะรู้สึกที่แขนที่สร้างความรู้สึกที่แขนขึ้นมาที่ตัวส่วนบนส่วนล่างช่วงขาบนขาล่างไปถึงเท้า ไปถึงศีรษะ ให้มันรู้ตัวทั่วพร้อม พอรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็ค่อยๆเดินไม่ต้องไป บริกรรมไม่ต้องไปอะไรนะเดินเดินด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยเดินรู้สึกตัวไปเรื่อยๆสมมติว่าความรู้สึกมันหายไปจิตมัวแต่ไปคิดแส่สายไปหาอารมณ์ต่างๆแล้วก็หยุด แล้วก็หายใจใหม่ กั้นหายใจไว้นิดหนึ่งให้มันรู้สึกตัวทั่วพร้อม หรือจะเดินแบบกั้นหายใจก่อนก็ได้นะ หายใจเข้า กั้นไว้นิ่งแล้วก็เดินรักษาไว้ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออก พอมันหายไปก็หยุดอีก แรกๆมันจะติดขัดอยู่ แต่พอ smooth ขึ้นเนี่ยรู้สึกตัวทั่วพร้อม smooth ขึ้นเนี่ย เราไม่ต้องหยุดละ หายใจเข้า สร้างความรู้สึกตัวพร้อมแล้วก็เดิน เดินด้วยความรู้สึกตัวพร้อมเนี่ยคืออิริยาบถการเดิน ด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเป็นสติปัฏฐานสี่อันหนึ่งนี่คือการเดินนะการเดิน แล้วก็หยุดหยุดนี่คือยืน ยืนด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ยืน ถ้าเราจับตัวรู้สึกตัวทั่วพร้อมได้มันจะมีความมั่นคงของจิตใจมากเลยนะมันจะเป็นสมาธิ เยือกเย็นซาบซ่านอยู่เนี่ย ยืนแล้วก็ไม่อยากนั่งนั่งแล้วก็ไม่อยากยืน ให้หาความรู้สึกเมฟมันจะมีความสงบของมัน เนี่ยจะให้ยืนสักชั่วโมงก็ได้นะ2 ชั่วโมง มีลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่าไปวัดป่าแห่งหนึ่งอ่ะโอ้ยแม่ชียืนเก่งมากเลย3 ชั่วโมง แต่ว่าเป็นการยืนด้วยขันติล้วนๆไม่มีสติ พอเขาไม่เรียนรู้สติกับอาจารย์ใช่ไหมเขารู้ว่าอ๋อที่มันยืนอยู่2 ชั่วโมงเนี่ย ยืนบริกรรมแล้วก็ยืนด้วยความอดทนไม่งั้นสอบไม่ผ่าน แต่ไม่มีสติเลยพอเขารู้ว่าสติที่แท้จริงอ๋อ มันยืนด้วยความหลง ยืนเอาชนะ กับความเจ็บปวดของร่างกาย เนี่ยไม่ได้อะไรเลยเห็นไหม ยืนแต่ถ้ายืนด้วยสติมันจะสงบมั่นคงรู้สึกตัวซาบซ่านเนี่ยผรณาปิติมันจะมีตลอดเลยนะ มันเป็นองค์ฌานของมันนะโลกุตระฌานในใครมาด่าเราตอนนี้ลงนรกข้างล่างลึกเลย จริงๆอ่ะมันก็เป็นสมาธิตลอดนะจิตเรา ถึงต้องห่างผู้ห่างคนเหมือนกัน นะยืนเนี่ยยืนก็เป็นสมาธิยืนก็มีสติแล้วก็ค่อยหมุนตัวตอนหมุนตัวเนี่ย ตอนนี้เป็นสัมปชัญญะ มันรวมด้วยกันเอี้ยวตัวละเอี้ยวตัว ใช่ไหมอันนี้ตอนที่เอี้ยวตัวเนี่ยจะว่ายืนก็ไม่ใช่จะว่าเดินก็ไม่ใช่ เอี้ยวตัวเอี้ยวตัวรักษาตัวรู้ไว้ รักษาตัวรู้ไว้ รักษาไว้แล้วก็หายใจใหม่ ให้เกิดตัวรู้ขึ้นมาจับตัวรู้ให้ได้ พอจับตัวรู้ได้เดินไปพร้อมกับตัวรู้ ถ้าเราเดินพร้อมกับตัวรู้ได้เราเห็นอะไรไหมกายเดินแต่จิตไม่เดิน จิตมันนิ่งอย่างเงี้ยแต่กายมันก็จะเดินไปจิตนิ่งอยู่จิตไม่เดินตามกาย นี่เราไม่ได้โม้นะเป็นอย่างนั้นจริงจิตมันนิ่งเหมือนน้ำไหลนิ่งน้ำไหลคือกายมาเดินไปแต่จิตนิ่งอยู่นิ่ง จิตอยู่ตรงเนี้ยกายก็เดินไป แต่จะไปคิดว่าไอ้การเห็นกายเดินนี่เป็นสตินะ บางคนเนี่ยมองตัวเองเดิน อันนี้ไม่ใช่สตินะ มองตัวเองเดินกับมองคนอื่นเดินจะต่างกันยังไงอะ ไม่ต่างกันเนี่ยมองเพราะตัวเองคนอื่นก็ไม่ได้ต่างกันเป็นแค่ดินน้ำไฟลมเหมือนกันเนี่ย ต้องรู้สึกตัวในขณะเดิน นะสมมติเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วเหมือนเดิมแล้วก็หยุดนิดนึงตั้งสติ หาความรู้สึกตัวให้พบ หายใจเข้าลึกๆมันจะพบขึ้นมานะมันจะที่แขนที่ขามันจะไปทั้งตัวซาบซ่านก็ค่อยเอี้ยวตัวรักษาไว้รักษาตัวรู้ไว้ แล้วก็เดินใหม่ พอเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยสมาธิจะเกิด สมาธิเกิดจากจิตกับสติตั้งมั่นด้วยกัน สมาธิพุทธเจ้านะ เราเดิน เนี่ยพอ สติต่อเนื่องสมาธิก็มาที่หลวงปู่ชาบอกว่าอาตมาน่ะสมาธิไม่มากหรอก แต่สติอาตมามากเห็นไหม ท่านถ่อมตนจริงๆสมาธิท่านมหาศาลมากมหาศาลมาก แล้วก็เอี้ยวตัวใหม่หยุดก่อนหยุดก่อนตั้งสติ คนทั้งโลกเวลาบอกว่าตั้งสติเนี่ย มันไม่ใช่สตินะ ไม่ใช่สติทางธรรมคำว่าตั้งสติทางธรรมคือ รู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้สึกตัวแล้วก็ หยุดรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมา รักษาตัวรู้ไว้แล้วก็ค่อยเอี้ยว เอี้ยวเหมือนตอนที่เราเอี้ยวตัวเนี่ยนะ ใครเคยเห็นแกนเพลารถบ้าง ไอ้แกนมันอยู่กับที่ใช่ไหมเพลาอ่ะมันจะมีตัวหมุนตัวหนึ่งที่หมุนรอบแกนอ่ะไอ้ตัวที่หมุนรอบแกนนี่คือตัว แต่ตัวเพลานี่คือตัวจิตตัวสติ นึกออกไหมตัวเพลาไม่หมุนตาม ตัวแกนมันไม่หมุนตาม ไม่หมุนตามล้อ เหมือนลูกปืนเนี่ยเคยเห็นลูกปืนมั้งเด็กรุ่นใหม่รู้จักลูกปืนไหมรู้จักลูกปืนไหมรุ่นใหม่ป่ะ ไม่ได้ตลับมาลูกปืนเนี่ยจะหมุนใช่ไหมผู้ชายจะรู้ใช่ไหมลูกปืนอ่ะ แต่แกนเนี่ยมันอยู่กับที่ใช่ไหมลูกปืนจะหมุนรอบ หมุนรอบเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรานี่เหมือนตัวที่หมุนรอบแต่ตัวแกนเนี่ยไม่หมุนตามตัวแกนนี่คือสติตั้งตัวรู้ไว้ ตัวนิ่งอ่ะตัวนิ่ง เนี่ย แล้วก็เดินเดินด้วยสติ สติจะทำให้จิตหยุดเคลื่อน แต่กายเคลื่อนอยู่จิตไม่เคลื่อนตาม เดินด้วยความรู้สมาธิก็จะมาเองโอ้ยเดินทั้งวันยังได้เลย จึงไม่แปลกครูบาอาจารย์ท่านเดินนะ ทางเดินจงกรมลึกเป็นเม็ดเลย ท่านเดินทั้งวันทั้งคืนแต่เราก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเดินด้วยสมถะหรือเดินด้วย วิปัสสนา สมถะก็เดินได้ทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันบางคนเกิดปีติขึ้นมาเดินได้ ถึงเช้า ไม่เหนื่อยเดินไม่เหนื่อย ก็ต้องดูว่า เขาเจริญสติหรือสมถะนะต้องดูเนี่ยกลับไปเดินนะทำที่บ้านสัก 4-5 เมตร ที่บ้าน หรือเวลาไปเดินออกกำลังกายในหมู่บ้านอ่ะ อาจารย์เดินในหมู่บ้านอาจารย์เดินจงกรมนะ เดินไปปิติซาบซ่านตลอดเลยนะ มัน ไม่มีความสุขมากเดินบางทีจิตมันนิ่งขึ้นมาเลยนะ นิ่งขึ้นมาสว่างว่างขึ้นมาก็เดินมีความสุข อยากให้ถึงตรงนี้จังเลย แล้วจะไม่เบื่อในการปฏิบัติ เนี่ยเดิน เป็นสมาธิของมัน เข้าใจเนาะ เข้าใจ จะให้เดินก็พอดีที่ไม่ค่อยสะดวก เนี่ยนี่เรียกอิริยาบถการเดินจงกรมมาจริงๆเนี่ยเป็นอิริยาบถแบบอยู่ในสติปัฏฐานสี่ เดินต่อเนื่องม้วนตัว เนี่ยเป็นสัมปชัญญะ หรือจะเดินพิจารณากายก็ได้รอบแรกก็ผมอย่างที่สอนไปเมื่อเช้า ขนเล็บฟันหนังก็เดิน ในการเดินจงกรมที่ถูกต้องเดินอย่างนี้แหละถึงจะเห็นธรรม ถ้าเดินเห็นตัวเองเดินนะ100 ปีก็ไม่เห็นธรรม เดินบริกรรมโน่นนี่นั่นก็ไม่เห็นธรรม เดินจับอาการก็ไม่เห็นธรรม พอแยกแยะได้เนาะ ข้างหลังเข้าใจไหมมองเห็นไหม เข้าใจนะโอเค เนี่ยการเดินจงกรมที่ถูกต้อง เป็นอิริยาบถ อยู่ในสติปัฏฐานสี่อิริยาบถพอสัมปชัญญะก็คือเมื่อกี้อาจารย์เดินมาตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์จะลงนั่งก็ต้องมีสติต่อเนื่อง ขณะที่กำลังจะลงนั่งแบบเนี้ยให้มีสติต่อเนื่อง เนี่ยเรียกว่าสัมปชัญญะ เอื้อมไปหยิบแก้วน้ำให้มีสติต่อเนื่องไม่ต้องไป เห็นมือเห็นแขนเห็นแก้ว นี่คืออาการแต่รู้สึกตัวในขณะเอื้อมมือหยิบ เอื้อมมือหยิบ บางคนบอกเอ๊ะทำไมมันยากจัง แรกๆมันจะยาก ที่อาจารย์บอกว่าเหมือนเราขับรถแรกๆอ่ะ ขับรถจักรยานขับรถยนต์เนี่ยว่าเกียร์อยู่ตรงไหนเข้าเกียร์อะไรยังไงแต่พอขับเป็นอ่ะหยิบกุญแจได้แป๊บเดียวถึงที่ทำงานแล้ว ไม่รู้ว่าเข้าเกียร์อะไรยังได้ซ้ำไปมันเป็นออโต้ไปแล้วเหมือนกันแรกๆแล้วก็ต้องฝึกมัน พอต่อไปมันจะเป็นออโต้มันเองเดินขึ้นบันไดลงบันไดให้มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมตลอด ค่อยๆก้าวขึ้นก้าวลง แล้วมันก็จะต่อเนื่องกับมันไปเองขณะทำงานแล้วก็สามารถที่จะฝึกสติได้เพราะทำงานเราไม่นั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวลุกไปเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวหยิบนั่นหยิบนี่อย่างเงี้ย หาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไม่พบ ก็จะเจริญก้าวหน้าในธรรมได้เร็ว จุดตายอยู่แค่ตรงนี้แหละอยู่ที่ว่าเราพบมันหรือเปล่า นะพอเข้าใจนะ สาธุสาธุ